สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูนันในคลาส Fit at Home by Triple J-RA Fitness ค่ะ วันนี้นันจะมาสอนเป็นคลาส ab สั้นๆ เล่นหน้าท้อง 4 ท่านะคะ เรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากวันนี้เรานอนอย่างเดียวเลย 4 ท่ามา ท่าแรกนะคะ นอนราบไปกับเบาะชันเข่าขึ้น วางส้นเท้า ชันหัวเข่าขึ้น ใช้มือแตะขึ้นขันใช้แค่ลำตัว ท่อนบนนะคะ หายใจออกขึ้น ให้ปลายนิ้วเลยหัวเข่า 2 3 4 5 เป่าลมออกจากปาก 6 7 8 9 10ใครไหวอาจจะค้างไว้สักครู่ 1 2 3 4 5 โอเคค่ะ ท่าที่2ค่ะ เอามือแตะที่หูของเรา เป็นท่าไบซิเคิลค่ะ ยกลำตัวขึ้น ตั้งเข่า พอย แขน ศอกซ้ายเข่าขวาไปบิด ซ้ายขวานับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ขออีกครั้งค่ะ โอเค ท่าที่3มา วางเท้ากับเบาะนะคะ ตั้งเข่าขึ้น เอาเท้ามาใกล้ๆก้นเรานิดหนึ่ง วางมือแนบกับเบาะ แล้วยกก้นขึ้น ขนานเขมวหน้าท้องนับ1ไป 2 เก่งก้น 3 ไปค่ะ 4 5 6 7 8 เทน้ำหนักมาที่ส้นเท้านะคะ 9 อีกครั้งหนึ่งอาจจะค้างไว้ นะ สักครู่ แล้วค่อยคลายลง โอเค ต่อมาท่าสุดท้ายค่ะ เป็นแพลงนอนคว่ำเตรียมเป็นท่าคานนะคะ อยู่กับพื้นวางมือ วางให้เต็มฝ่ามือที่น้ำหนักลงที่ปลายนิ้วนะ จิกปลายเท้าขึ้น ใครไหวเป็นแพลง ใครไม่ไหววางเข่า วางศอก กดลำตัวลง นะ ได้ ใครไหวไม่ต้องใช้ option ค่ะขึ้นเลย ค้างไว้ หายใจเข้าออก เกร็งหน้าท้องต้นขาลำตัวไม่หย่อนท้องลงกับพื้นนะคะ ทำไปสัก30 วิถึง 40 วินาทีโอเค ขาย พอได้เหงื่อเล็กน้อย ใครไหวทำไปเลยค่ะครั้งหนึ่งอาจจะสัก15 ทีสัก3 ถึง 4 เซตหรือ 2 ถึง 3 เซตเอาเท่าที่ไหวให้ ร่างกายได้พอมี power ต่อไปนะคะยังไงวันนี้ Fit at Home by Triple J-RA Fitness ครูนันขอขอบคุณค่ะ